สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูร้านค้าพิเศษนะครับผมที่ทางเกมเขาเปิดมาให้เรานะครับผมก็จะเป็น shop One Piece Bonus Day นะครับก็จะมีแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับผมก็ อันร้านค้าพิเศษนี้ปกติแล้วอ่ะสัปดาห์หนึ่งมันจะมีโอกาสเข้า ต้องเรียกว่า 2 สัปดาห์จะมีโอกาสเข้า 1 ครั้งนะครับผมเพราะว่าสัปดาห์ที่เป็นการตีบอสปกติมันจะไม่ค่อยมีนะ แต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอ้างอิงจากวันที่พิเศษหรือว่าวันที่อะไรนะครับ แต่วันนี้มันมีครับผม Bonus Day มาให้เราก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันไหนที่มันจะน่าซื้อหรือไม่น่าซื้อนะครับ เอาง่ายๆเลยถัง 10 ถังไอหินแบบเลื่อนขั้นตัวละครนะครับผม 5,000 แล้วก็ได้ตัวละคร 5 ดาวอีก 2 ตัวนี่ก็คุ้มสุดๆแล้วครับ ขายในราคา 1,000 ต้องจัดอยู่แล้วอะครับคือผมคือแบบพลาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ถูกขนาดนี้ ก็แบบของมันต้องซื้ออยู่แล้วครับ ส่วนอันแรกนี้ 10 แก้วนี่ 300 ก็ถือว่าถูกอยู่นะ ตกแก้วละ 30 เองนะครับผมก็แค่ 300 เพชรเอง ซื้อไว้ก็ได้เพราะว่าเราสุ่มโดยใช้แก้วอะเราก็ต้องแบบ นี่ จริง ๆ มันตีบอสได้เยอะอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันก็ในราคาที่ถูกมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ซื้อไว้นะครับผมอย่างน้อยเราไปสุ่มก็มีโอกาสได้ 5 ดาว สุ่มได้ 5 ดาว 1 ตัวก็คุ้มแล้วนะครับผมเอาไปย่อยได้ แล้วก็ในแต้มโดยส่วน 1,500 นี้ไม่คุ้มนะครับผมที่จะได้เป็นในตัวของที่หมุน 20 แล้วก็ชุด 4 ดาว อันนี้ไม่คุ้มเลยในราคาที่แบบแพงมากนะครับ ส่วน 1,000 เพชรโหนี่ได้หีบ 20 อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันครับ 1,000 เพชร ผมว่ายังไงมันก็ต้องคุ้มอยู่แล้วได้ 20 หีบเลยนะ แถมยังได้กล่องนี้มีอะไรครับเนี่ย เฮ้ย ขั้นต่ำ10 แก้วว่ะทุกคน กล่องนี้มันออกแก้วบ่อยเลยนะ ก็แหมเป็นการได้แก้วไปอีกได้กี่กล่องครับ 10 กล่อง โอ้โห อย่างถูกเลยอ่ะ มีโอกาสได้ถังโห3ถัง มีคัมภีร์ด้วยครับ ผมจัดอยู่แล้วครับ อันนี้คุ้มมากครับ จัดเลย ยังไงเราก็ต้องได้คืนทุนอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดทีละ 20 ให้ทุกคนดูนะครับ ผมว่ามันจะได้เพชร 1,000 คืนทุนตามที่เราซื้อหรือเปล่า โอเค มาต่อกันที่ 4,500 แล้วนะครับ ทีนี้ได้ 10 ได้ต่อไอที่ได้ถังพูดไม่ออกได้ถัง 10 ถังครับ แล้วก็มีแพ็คเขียวด้วยในราคา 4,500 นะครับ แถมยังมีไวน์5ขวดนะครับ เอาไว้แลกของรางวัลในร้านค้านี้นั่นเอง นี่คือแลกอาวุธเทพนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฮีโร่ สายปกติใช้อยู่ที่ 30 ครับผมสาย พิเศษใช้อยู่ที่ 50 อันนี้มีตัวละครทุกตัวที่เข้าสู่เกมนะครับผมแล้วก็อาวุธใช้ 100 อย่างแพงเลย อันนี้ผมก็แลกไป 1 ชิ้นแล้วครับผมเนี่ย limit 1/10 ก็คือแลกได้แค่ 10 ชิ้นนะครับผม ตัวละครได้กี่ชิ้นวะ ตัวละครสายพิเศษได้ 30 สายปกติทั่วไปได้ 50 โอ้โห อย่างเยอะ ก็ซื้อนะครับผมที่คุ้มๆเลยเราได้ทั้งถังแล้วก็ทั้งแพ็คเขียวนะครับในราคาที่ 4,500 เอง แล้วก็ยังได้แบบ ไวน์มาด้วย 5 ขวดนะครับผมไว้และของรางวัลนี่จัดเลยส่วนที่เหลือครับไอแพ็คที่เป็น 6,000 หรือ 15,000 อันนี้เราก็ต้องตรวจสอบไอตัวของไวน์เราว่ามันขาดกี่ชิ้นเฮ้ยไวน์เรามันขาดจะครบจะแลกอาวุธเทพได้แล้ว หรือขาดแค่นี้จะแลกตัวละครเราค่อยแลกนะครับเพราะว่ามันเริ่มที่จะแพงแล้วไอตัว 6,000 เนี่ย เซตนี้ผมมองว่ามันไม่คุ้มนะมันให้แค่แพ็คส้มนะครับผมแล้วก็ได้ 10 ขวดเองซึ่งมันใช้แบบแลกอาวุธเทพมันแลก100เลยครับผมคือมันใช้เยอะเกินเนาะก็สัปดาห์นี้ผมให้มันไม่คุ้มอะครับ 6,000 ที่จะได้แค่ 10 แล้วก็ได้เป็นแพ็คส้ม SS นี้นะครับแต่วงเล็บถ้าใครขาดนะครับก็ซื้อได้นะครับในราคาที่ 6,000 ก็ถือว่าไม่เลวร้ายสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าอย่างน้อยมันก็มีแพ็คส้มมาให้อยู่ส่วนไอ้ 15,000 ได้ 15 นี้ครับรอบนี้ก็จริงๆอ่ะผมว่ารอบนี้มันแพงกว่ารอบที่แล้วนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าการใช้ไอเทมในการแลกร้านค้าเนี่ยมันเพิ่มเยอะมากนะครับผมทำให้แบบมันไม่คุ้มค่าที่เราจะเสีย 15,000 เลยทำให้สัปดาห์นี้ผมมองว่า เรากักไว้ก่อนก็ได้นะครับผมอย่าเพิ่งซื้ออันนี้เลยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมีกิจกรรมตีบอสเผื่อจะมีของมาขายดีๆมาอีกนะครับผมบวกกับตัวละครซาโบที่จะเข้ามาใหม่ด้วยนะครับเราคอยลุ้นในตัวนั้นดีกว่าแต่แพ็คนี้ผมคาดว่าตัวของซาโบเขาน่าจะอัปเดตตัวแครอทหรือว่าอาจจะเอาโดฟามิงโกเข้ามาให้แล้วนะครับผมเพราะว่ามันก็นานแล้วแหละที่เขาไม่ได้อัปเดตแพ็คนี้นะครับผมส่วนเพชรผมเหลือแค่ 10,000 นะครับผมแพ็คนี้ แพ็คต่อไปได้แบบ แต้มนี้ 3,000 แล้วก็เฮ้ย pirates หินในนี้เอาไว้แลกไอ้ตัวนี้นะครับผม100แต้ม ถ้าเราเอามาแลกกระเป๋าเราจะได้ที่เพิ่มตัวละคร200แต่มันไม่คุ้มเนาะ100แต้มมองดูรวมๆแล้วของรางวัลมันแบบแพงเกิน ของรางวัลมันแพงเกินนะครับผมเราค่อยๆแบบสุ่มหาได้รับตัวละคร SS แล้วก็จะได้รับอยู่แล้วนะครับผมอันนั้นก็จะคุ้มค่ากว่านั่นเองเพราะฉะนั้นแพ็คนี้ก็ ไม่คุ้มนะครับผมให้แบบไม่คุ้มอีกแล้ว 5,000 ส่วนอันสุดท้าย คุ้มแน่นอนครับ 5,000 ได้นี่มา 20 แล้วก็นี่เลยครับที่สำคัญกล่องสุ่มนะครับผมก็มีโอกาสได้รับขวดไวน์ด้วยนะครับซึ่ง ผมไม่เคยโชคดีกับชาวบ้านชาวเมืองเขาเลยแต่ว่าผมจะซื้อให้ทุกคนดูเหมือนเดิมครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกันครับกิจกรรมใช้เพชรผมใช้ไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย กิจกรรมใช้เพชร ต้องใช้ครบ 60,000 นะครับมีเวลาอีก3วันในการหาเพชรเพชรเราเหลือ 5,000 จะหาจากไหนครับเนี่ยก็ 5,000 ผมต้องหามาซื้ออ่ะก็โอเคเดี๋ยวซื้อ 6,000 แม่งเลย 6,000 หรือว่าเราจะซื้ออ่ะต้องซื้อ 6,000 อย่างเดียวนะครับเพราะมันหมดแล้วหรือเฮ้ย ไม่เป็นไรนี่หว่าเดี๋ยวผมมาซื้อนี่ดีกว่าเราต้องซื้อให้มันคุ้มที่สุดครับผม นี่ ซื้อเหล็กไว้อัพเรือดีกว่าก็โอเคสำหรับร้านค้าเดี๋ยวผมจะขอไปเปิดก่อนนะครับแล้วจะมาสรุปให้ทุกคนหนึ่งว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าเราควรที่จะซื้ออันไหนบ้างนะครับผมมาเปิดกันเลยไอเทมอันนี้ที่ผมซื้อมาในราคา 1,000 เพชรที่มันได้20 กล่องนะครับผมจะเปิด20 ก่อนนะว่ามันจะคุ้มค่ากับแบบที่เราไอ้นี้หรือเปล่านะครับผมที่เราซื้อมาขอแค่ได้เพชรคืนก็คุ้มแล้วนะครับผม100 เพชรนะครับ แต่ว่าเราได้แต้มสุ่ม 1,500 2,000 อยู่ แต้มใบไม้ก็โหได้เยอะอยู่นะครับ ก็ได้เกลืออย่างนี้ก็ถือว่าถึงจะได้กากเกลือแบบเมื่อกี้ก็คุ้มอยู่ดีอะครับผม แล้วขอลองอีก20สี20อีกรอบนึงอะครับปั๊บเพชรมาอีก200ครับแม่ง100มันมาบ่อยเกินก็เฮ้ยมันน่าจะให้เพชรผมจากตรงนี้หน่อยเนาะผมจะได้แบบมีเพชรครบเอาผมเปิด30เลยครับรอบสุดท้าย ขอเพชรหน่อย 2,000 แม่งเพชรโอ้โหเลวร้ายจัดแม่งสูงสุดได้แค่100เย้ยมึงงกเพชรจังวะ เกินไปแต่ผงน้ำยาก็โหได้มาจากเยอะก็ร้านที่ได้รับจากการแลกนี้ก็น่าจะเข้ามาแล้วนะครับผมก็เก็บแต้มไว้แลกของรางวัลอันนั้นได้ก็ร้านใบไม้ก็น่าจะมาสัปดาห์หน้าด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันส่วนกล่องสุดท้ายครับ30เลย15นี่หว่าผมเปิดทีเดียวเลยมันจะได้ขวดไวน์เยอะๆไหม มันจะได้หรือเปล่าโหยมีมา5ไอ้เฮียได้มา9ขวดนะครับดังนั้นก็100แม่งแพ็คนี้แบบเกลือมากเลยนะ แต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราได้ถังมาดูอันนี้ที่เราซื้อมาในราคา 1,000 นะครับผมที่อยู่ในแพ็คมันจะได้10อันเนาะผมซื้อมา2ครั้งเปิดแม่งเลยรออะไรล่ะครับนี่อย่างน้อยมันได้แก้วอย่างเยอะนะครับผมดูดิ ดูแก้วอะครับผมโอ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 90แก้วก็โอเคถือว่าแบบของรางวัลมันก็ให้เราเยอะอยู่นะครับผมส่วนขวดไวน์ผมได้มาเท่าไหร่วะเนี่ย19ผมต้องไปเก็บเพิ่มเพื่อที่จะได้เป็น30แลกกับโดฟามิงโกมา1ตัวแล้วกันนะครับผมก็เรารับฟรีได้วันละเท่าไหร่วะ1รับฟรีได้วันละเท่าไหร่ครับเนี่ย วันนี้จากการตีวอลล็อกอินได้วันละ1อยู่นะครับผมเรากินวันละ1อีก3วันได้อีก3ผมต้องไปสุ่มบาร์เพิ่มแล้วนะครับผมก็โอเคสำหรับร้านค้านี้ผมสรุปให้นะครับผมสำหรับใครที่เป็นแบบมีเพชรเหลือนะครับผมอันดับแรกที่ต้องซื้อเลยคือ 1,000 เพชรนะครับตรงนี้ 1,000 เพชร10 ถังนี้คุ้มมากเลยนะครับผมถ้าใครที่มีเพชรน้อยจะเรียงลำดับความคุ้มที่ให้ซื้อนะครับผม นี่10 ถัง 1,000 เพชรซื้ออันนี้คุ้มมากนะครับแล้วก็อันที่2ที่สมควรจะซื้อก็เป็น 1,000 เพชรอีกนะครับผมที่จะได้กล่องเพราะว่าเรามีโอกาสที่จะได้เปิดเอาเพชรคืนมานะครับผมทั้ง2กล่องเลยนะแถมยังได้แต้มอันนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นของที่แบบคุ้มค่าที่เราจะซื้อก่อนนะครับอันที่3มาซื้อในราคา 5,000 ก่อนนะครับผมนี่ แล้วก็จะมีโอกาสสุ่มเพชรสุ่มของต่างๆเหมือนกันเพราะว่าอันนี้มันมีกล่องที่มีโอกาสได้รับขวดไวน์ดีๆนะครับผมไปแลกพวกอาวุธเทพด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นของที่น่าจะซื้อก่อนแล้วค่อยมาซื้อลำดับต่อไปก็จะเป็นถังนี้นะครับในราคา 4,500 ที่มันคุ้มเพราะว่ามันมีแพ็คเขียวด้วยแล้วก็มีขวดไวน์5ขวดครับส่วน 6,000 กับ 15,000 เนี่ยเราขาดไม่พอจริงเราค่อยมาซื้อนะครับผมส่วนตัวผมก็แบบไม่ค่อยอยากแนะนำแต่ว่าถ้าเราขาดเราไม่พอค่อยมาซื้อแล้วก็ในราคา300เพชรที่เป็นแก้วนี้นะครับผมก็คุ้มค่าเอาไว้ซื้อ เอาไว้แบบซื้อตอนหลังตอนที่เพชรเราเหลือหรือว่าเราแบบขาดการใช้เพชรเราค่อยมาซื้อก็ได้นะครับผมหลักๆก็ต้องซื้อพวกถังพวกกล่องสุ่มมาเปิดให้หมดแล้วก็ห้ามพลาดนะครับผมก็สำหรับร้านนี้มีแค่วันนี้เท่านั้นนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ซื้อหรือใครที่ยังไม่ได้ล็อกอินวันนี้ก็อย่าลืมที่จะล็อกอินเข้ามาซื้อกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปมาแจ้งเกี่ยวกับร้านค้าพิเศษมาลองซื้อลองเปิดกล่องให้ทุกคนดูว่าไหนคุ้มไม่คุ้มนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วชอบใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าก็อย่าลืมเข้ามารับชมกันใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ